โอมชานติ วันนี้วันที่2เดือนกันยายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน แสงสว่างของลูกเดี๋ยวนี้ได้ถูกจุดขึ้นมา สำหรับแสงที่จะถูกจุดก็หมายความว่าเดี๋ยวนี้นั้น มีรางของดาวพระฤหัส เมื่อมีรางของดาวพระฤหัส ลูกก็จะมาเป็นนายของโลกได้ คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือคุณสมบัติพิเศษ ของทุกๆบ้านในยุคทอง ทุกบ้านเป็นอย่างไรในยุคเหล็ก คำตอบในยุคทองมีความสุขในทุกบ้าน แสงสว่างของทุกๆคนนั้นได้ถูกจุดขึ้นมา ในยุคเหล็กมีความทุกข์ และความกังวลในทุกๆบ้าน มีความมืดมิดอยู่ในทุกบ้าน แสงสว่างของดวงญาณนั้นได้ถูกทำให้ดับลง พ่อได้มาที่จะจุดแสงสว่างของทุกๆคน ด้วยแสงสว่างของตัวท่านเอง โดยที่จะมีดีวาลีในทุกๆบ้าน สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก ให้คงอยู่อย่างเป็นแสงสว่างที่ถูกจุดตลอดเวลา โดยการเทน้ำมันแห่งความรู้เข้าไปในตัวลูกเอง ให้อยู่ในการจดจำของพ่อและขจัดลางร้ายของราหู จุดที่สองจงให้การระลึกนึกถึง ของพ่อสองคนกับทุกๆคน จิตวิญญาณและทางกาย แล้วทำให้พวกเขานั้นได้รับสิทธิ์ ในมรดกอันไม่มีขีดจำกัด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ทางล่าง และในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก ให้คงรวมอยู่กับพ่อผู้เดียว ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจากการมีความสัมพันธ์ของร่าง และในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก ให้คงรวมอยู่กับพ่อผู้เดียว ถ้าลูกต้องการที่จะเล่นบทบาทในการมีการครองเรือนที่บริสุทธิ์ในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก ให้คงอยู่อย่างเป็นอิสระจากการมีความสัมพันธ์ของร่างใดๆ ฉันนั้นเป็นชาย คนนี้เป็นหญิง อย่าได้มีสำนึกเช่นนี้แม้ในความฝันของลูก เมื่อดวงญาณเป็นพี่น้องชาย จะสามารถมีสำนึกของชายและหญิงได้อย่างไร คู่นั้นก็คือคู่ลูกและก็พ่อ อีกอันหนึ่งก็เป็นเพียงแค่ในนามสำหรับที่จะทำงานรับใช้เท่านั้น มันเป็นลูกและพ่อผู้ที่ได้รวมกัน เมื่อลูกเคลื่อนไหวไปด้วยการพิจารณาเช่นนี้ ลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นดวงญาณที่กล้าหาญเป็นดวงญาณที่ได้รับชัยชนะ คติพจน์ ผู้ที่เป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังจะคงอยู่อย่างพึงพอใจและมีความสุขอยู่กับโชคของความสุขของเขาตลอดเวลา ผู้ที่เป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังจะคงอยู่อย่างพึงพอใจและมีความสุขตลอดเวลาด้วยโชคแห่งความสุขของเขา อัจฉาโอมชานติ